เรือแท่งแล้ว เราจะนั่งรถ รถไฟขึ้นภูเขาเราจะจอดรถไฟใน park เปลี่ยนใจมาเช่ารถไฟนั่งขึ้นภูเขาดีกว่า เครื่องตัดบัตรจ่ายนะคะเวลาจอดรถ
อันนี้ก็จะเป็นลาโพสนะคะ หรือว่า ไปรษณีย์นะคะ ของทางฝรั่งเศสค่ะ อันนี้วิวด้านล่างก็จะสวยงามนะ เป็นวิวธรรมชาติภูเขามองลงไปก็สูงน่าดู แต่วิว ป่าธรรมชาติสวยงามนะคะ ก็จะพาไปชมตึกของทางภูเขามุสเทียนะคะ สวยมากนะคะ ประดับตกแต่งเป็นเขาที่ต้องมาเที่ยวค่ะ มีของที่ระลึกแล้วก็ ความสวยงามนะคะ แล้วก็มีนางแบบสวยๆนะคะ เดิน สะบัดกระโปรงนะคะ สวยงามนะคะ
มิเซ่
มองไปทุกร้านก็จะมีร้านขายพวก souvenir พวกของที่ระลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของประจำท้องถิ่นก็ต้องไม่ขาด ขาดไม่ได้เลยกับลาเวนเดอร์ น้ำ น้ำหอม ไอศครีมก็ทำจากลาเวนเดอร์นะคะ ร้านอาหารมากมาย ขายดีนะคะ ช่วงเทศกาลเสาร์อาทิตย์ ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ มีจุดน้ำตกที่สวยงาม แล้วก็มีพวก ตัวประดับตกแต่งรูปตัวสัตว์นะคะ จักจั่น ซิก้านะคะ แล้วก็หลายอย่างนะคะ ตามไปชมความสวยงามกันได้เลยนะคะ
หนูน้ำตกน้ำตกนี่ นี่นี่มันดูนี่ นี่นี่วัววัว องซุ อ่าเห็นนะ
ไฮไลท์ที่นี่นะคะ จุดสูงก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากยอดเขานะคะ
เห็นน้ำตกไหมลูกน้ำตกหนูเดินไปนู่นนั่งนี่
จะสวยงามแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปยืนถ่ายรูปกัน
อ่า
ซึ่งก็เป็น แอนด้วยนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้ามาที่ไรกี่ปีกี่ปีก็จะไม่เคยเปลี่ยนแปลงในการจะต้องมาแต่งตัวสวยถ่ายรูปที่นี่นะคะ เพราะว่ามันมีจุดไฮไลท์ที่สวยงามนะคะ เป็นอีกลิสอยู่ด้านด้านซ้ายเนาะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นน้ำตก เมื่อวานนี้ลมแรงมาก มันมีทั้ง แดดออกมืดฝนตกลงเม็ดแต่โปรยๆนะคะแดดออกมืดสลับกันลมพัดโอ้โหแรงมากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เขาก็จะปลิวได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานอากาศมัน สลับไปสลับมานะคะ แต่ตอนสายๆบ่ายๆก็มีแดดดีนะคะ แต่เป็นช่วง ก่อนเที่ยงอะอากาศมันแปรปรวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ นี่ก็รับชมวิวกันนะคะสวยๆแล้วก็จะมี พาท่องเที่ยวกัน ในมุสเซียนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่บนภูเขาบางทีภาพ เอ่อเห็นเพื่อนบอกว่าไลฟ์สดแล้วภาพไม่ค่อยชัด อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณคลื่นบนภูเขาด้วยค่ะ สัญญาณทำให้อินเทอร์เน็ต
ข้างใน
ทำให้การ ไลฟ์สดบนภูเขาเราไม่ค่อยชัดอ่ะดื่มเบียร์ค่ะ ถึงเวลาก็ชนแก้วค่ะ ชิ่งๆส่วนมาดามทำอะไรเหรอ
สลัดเอตวน
ก็โชว์ทานสิคะอันนี้เป็นสลัดค่ะ
สลัดแห่งดวงดาวหมุนไปมีจัมบงขนมปัง
สลัดตัวนะคะสลัดกินค่ะ
ไข่ต้ม ผักสลัด โตมาโต
มีเฟรนช์ฟรายกับ ไก่นะคะสันนี้จะเป็นเนื้อเฟรนช์ฟรายก็ไข่
ฝรั่ง อีส
ซื้อ
เฟรนช์ฟรายไข่ดาว อืมเทบง มีเนื้อวัวด้วย อืมฝรั่งอร่อย
ส่วนมาดาม Annie นะคะ ก็หม่ำโชว์สิคะจานนี้จานใหญ่ถามว่าทานหมดไหม กินเรื่อยๆก็หมด แต่ถ้ากินแบบจะให้หมด ตอนนั้นน่ะมันไม่หมดค่ะ ปกติก็ไม่ได้ทานโชว์อะไรนะคะ ไม่ค่อยจะมีคลิปโชว์ค่ะ แต่หลังจากมาทำ YouTube ชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะ ก็เพื่อนๆเคยบอกว่า ตอนเวลากินเนี่ย ฉันเห็นเธอฉันกิน แต่ฉันหายหิวแล้วเพราะเธอกินเหมือนไม่อร่อย ปัจจุบันกินอร่อยค่ะ เพราะออกกล้องค่ะ รับชมไปเรื่อยนะคะ จนสุดคลิปนะคะ เพราะว่าทำไลฟ์สดไปแล้ว ทำสองอย่างเลย ไลฟ์สดก็ทำ คลิปก็ทำ ไลฟ์สดไม่มีคนดูหรือว่าภาพไม่ชัด อย่างน้อยก็มีคลิปสำรองไว้ คนไม่ดูไลฟ์สดก็มาดูคลิปปกติ คนไม่ดูคลิปปกติก็อาจจะไลฟ์สดนะคะ ทำสองทางไว้ค่ะ มาทานกันค่ะ อร่อยนะคะ อืม อัพ อ้าว อุ๊ย กินไม่ทัน อาหารหมีค่ะ
จากร้านโอ้มีไอศครีมด้วย
ก็จะเป็นร้านไอศกรีมนะคะ มีหลากรส
อืม
น่าทานขาดไม่ได้คือสีม่วงค่ะ
มีร้านที่ไปนั่งกินนะคะ
ลาเวนเดอร์นะคะ
ร้านขายลาเวนเดอร์
ให้ดูนะคะว่าช่วงที่แอนถ่ายลมแรงมาก
ขายลงพื้นนะคะเพื่อคนเดินโอ้ยลากัส
กล้องนี่ต้องจับอย่างแน่นเลยนะคะ มันอาจจะพัดไปได้นะคะ
โอ้ย <laughs> มีลูกของบง
เรา มีอุปกรณ์ที่สำคัญจะขาดไม่ได้นะคะ กล้องนะคะ
อ่ะน่ากิน
กองไว้อย่าง
เออกัสไหนหาลาเวนเดอร์ซิมีไหม
ใช่ชี้ชี้อยู่
ไหนลูกลาเวนเดอร์
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนการรับชมนะ รับชมไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วไงก็
ไหนลาเวนเดอร์
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์
นี่
กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะคลิปหน้าก็จะมี
ลาเวนเดอร์
มีเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม ลาเวนเดอร์ ชื่อร้านนี้นะคะ ลากัส ลาวองเด อืมฝั่ง คือลากัสวานิลาเอ้ยลากัสลาวัง ร้านนี้คนก็ต่อแถวหยิบกันฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว สวยงามนะคะ ดูตึกก็จะมีไม้เลื้อย ขึ้นไปถึงบนได้แต่ไม่เคยขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ ชั้นสอง เคยเคยขึ้นไปถึงด้านโน้น ก็จะมีนี่ด้วย ตัวหน้ากากก็ของที่ระลึก พวกแก้ว อืม ร้านขายของที่ระลึกนะคะ โอ้ขายของนะคะของที่ร้านอืม ดึงดึงดึงสวยจัง ขนอะไรอะนี่ อืม มุมนี้สวยมุมนี้สวยนะคะ ร้านอาหาร ร้านอาหารนะขึ้นไปทางนี้นะคะแต่เราไม่ได้ขึ้น มองลงไปเสียว อะ เรือแครงอยู่จอดแล้วเมื่อกี้ แหล่งดื่มน้ำ หมายังมาเดินเที่ยวเลยโห <laughs> หมายังมาเดินเที่ยวเลย อ๋อ อ๋อ ขี่ม้าคงไปดึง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  เห็นนะคะราคาอยู่ที่สี่ยูโรนะลูกชายหยิบไปแล้วหนึ่งอันนะคะ น่ารักน่ารัก เวนเดอร์ก็ เท่าไหร่ นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ
ก่อนกลับจะทำคลิปทำอะไรก็พลาดไม่ได้นะ ต้องมีคลิปส่วนตัวถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ จะมีมากกว่าที่ลงในคลิป YouTube นะคะ แต่ว่าก็เอามาเป็นบางส่วนนะคะ action แล้วจะขาดไม่ได้นะคะ เพราะมาดามเป็นมาดามจอมถ่ายแบบค่ะ ชอบถ่ายรูปมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บไว้ใน Facebook นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป เพื่อนๆถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ Au revoir à bientôt merci beaucoup à tous.